5 โรคยอดฮิต ต้องยอมแพ้ให้สิ่งนี้ กินมะนาวให้ถูกจังหวะ ร่างกายจะเปลี่ยนไปจนคุณต้องทึ่ง
การดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าเนี่ยหลายคนคงทำกันเป็นประจำเลยใช่ไหมครับ แต่เคยรู้กันหรือเปล่าว่าไอ้เจ้าผลไม้ลูกกลมๆสีเขียวๆเนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็คือห้องแลบเคมีเคลื่อนที่ดีๆ นี่เองเลยนะ ที่ธรรมชาติเขาสร้างมาให้ร่างกายของเราโดยเฉพาะเลย วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในผลไม้ลูกเล็ก ๆ แค่นี้เนี่ยมันมีความลับทางวิทยาศาสตร์อะไรซ่อนอยู่บ้าง เอาละครับก่อนอื่นเลยนะ ต้องขอแก้ความเข้าใจผิดข้อที่ใหญ่ที่สุดกันก่อนเลย หลายคนเนี่ยพอได้ยินคำว่าน้ำมะนาวก็จะกังวลว่า โอ้เปรี้ยวขนาดนี้ดื่มเข้าไปมันต้องกัดกระเพาะแน่ๆเลย ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกครับที่จะคิดแบบนั้น ก็รสเปรี้ยวมันชัดซะขนาดนั้น แต่จะบอกว่าความจริงในเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้หลายคนต้องประหลาดใจกันเลยทีเดียว และนี่แหละครับคือความจริงที่น่าทึ่งมาก คือถึงแม้มะนาวเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดตอนที่อยู่นอกร่างกายเราก็จริงนะ แต่พอเราดื่มเข้าไปปุ๊บ ร่างกายเราจะเผาผลาญไอ้เจ้ากรดซิตริกออกไปจนหมดเลยครับ แล้วแร่ธาตุที่เหลืออยู่นี่แหละ คือตัวทีเด็ดเลย เพราะมันมีคุณสมบัติเป็นด่างครับ ซึ่งจะช่วยปรับสมดุลกับร่างกายได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะ โอเค แล้วก็ด้วยคุณสมบัติในการสร้างสภาวะด่างหลังการเผาผลาญนี่แหละครับ ที่ทำให้น้ำมะนาวกลายเป็นเหมือนฮีโร่เลยนะ ในการต่อสู้กับ 5 ปัญหาสุขภาพที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกัน ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องนิ่วในไตนะ บอกได้คำเดียวเลยว่ามะนาวเนี่ยเปรียบเสมือนฝันร้ายของก้อนนิ่วเลย โดยเฉพาะนิ่วชนิดที่เกิดจากแคลเซียมครับ แล้วมันทำงานยังไงล่ะ คืออย่างนี้ครับ ในมะนาวเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าซิเตรตอยู่สูงมาก ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือเข้าไปจับกับแคลเซียมในปัสสาวะของเรา เพื่อยับยั้งไม่ให้ผลึกเล็ก ๆ เหล่านั้นเนี่ยมันมารวมตัวกันจนกลายเป็นก้อนนิ่วที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าซิเตรตเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนน้ำยาล้างคราบกาวเลย คือมันจะเข้าไปละลายพันธะที่ยึดผลึกแคลเซียมไว้ด้วยกันนะครับ พอพันธะมันสลายไป ผลึกพวกนั้นก็เกาะตัวกันเป็นก้อนแข็งไม่ได้ สุดท้ายก็เลยถูกขับออกมาจากร่างกายเราได้แบบง่าย ๆ เลย เอาล่ะมาต่อกันที่ประโยชน์ข้อที่ 2 เลยก็คือเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับผมสำหรับใครที่กังวลเรื่องนี้อยู่ มะนาวนี่แหละ คือผู้ควบคุมความเร็วชั้นดีเลยทีเดียว ดูที่กราฟนี้ได้เลยครับ จะเห็นชัดเลยว่ากรดในน้ำมะนาวเนี่ยมันจะเข้าไปช่วยชะลอการทำงานของเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยแป้ง ให้กลายเป็นน้ำตาลอ่ะพูดง่ายๆก็คือ มันทำให้กระบวนการเปลี่ยนอาหารอย่างพวกข้าวหรือขนมปัง ให้กลายเป็นน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันช้าลงครับ ผลที่ได้ก็คือน้ำตาลในเลือดของเราจะไม่พุ่งปรี๊ดขึ้นมาอย่างรวดเร็วหลังกินข้าวนั่นเอง หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะ ลองนึกดูว่าการกินอาหารที่มีแป้งเนี่ย ก็เหมือนรถที่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูงเลยครับ แต่น้ำมะนาวมันทำหน้าที่เป็นเหมือนลูกระนาดบนถนน ที่คอยชะลอความเร็วทำให้น้ำตาลค่อยๆ ไหลเข้าสู่กระแสเลือดของเราอย่างช้าๆ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย มาถึงประโยชน์ข้อที่ 3 อันนี้เป็นปัญหาที่หลายคนน่าจะเจอกันบ่อยๆ เลย นั่นก็คืออาการอาหารไม่ย่อยแล้วก็ท้องอืดท้องเฟ้อครับ เคล็ดลับของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือโครงสร้างโมเลกุลของน้ำมะนาวเนี่ย มันดันไปคล้ายกับน้ำย่อยในกระเพาะเรามากๆเลย การดื่มน้ำมะนาวก่อนอาหารก็เลยเหมือนเป็นการส่งสัญญาณไปกระตุ้นให้ตับผลิตน้ำดี ซึ่งเป็นของเหลวที่สำคัญมากๆในการย่อยไขมันให้ออกมาได้เยอะขึ้นนั่นเองครับ โอ้ภาพเปรียบเทียบนี้ชัดเจนมากเลยครับ ถ้ากระเพาะอาหารของเรามันคือเครื่องกำจัดขยะที่แบบเริ่มทำงานติดๆขัดๆแล้วเนี่ย น้ำมะนาวก็คือน้ำมันหล่อลื่นชั้นดี ที่จะเข้าไปช่วยให้ระบบมันกลับมาทำงานได้แบบลื่นไหล แล้วก็มีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่ง มาถึงข้อที่ 4 กันบ้างครับ นั่นก็คือโรคเกาต์โอ้โห เป็นภาวะที่สร้างความเจ็บปวดทรมานกับหลายๆ คนอย่างมากเลย ข้อนี้อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับว่า เอ๊ะ เราจะใช้ของที่มีรสเปรี้ยวเป็นกรดเนี่ยนะ มาช่วยลดกรดในร่างกาย แต่หลักการทำงานมันเป็นแบบนี้ครับ คือพอมะนาวถูกเผาผลาญแล้วสร้างสภาวะด่างขึ้นมาในร่างกายแล้วเนี่ย มันจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละครับ มีคุณสมบัติในการปรับสมดุลกรดยูริกส่วนเกินในเลือดของเรา ลองนึกถึงความเจ็บปวดจากโรคเกาต์ดูสิครับ ไอ้เจ้าผลึกกรดยูริกที่มันแหลมๆคมๆตามข้อต่อเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรจากเศษแก้วเล็ก ๆ ที่คอยทิ่มแทงเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะ และน้ำมะนาวก็ทำเหมือนเป็นน้ำยาละลายคมกระจกครับ ที่จะค่อยๆ เข้าไปปรับสภาพแวดล้อมรอบๆ ข้อต่อ ให้มีความเป็นกรดน้อยลง จนกระทั่งผลึกที่แหลมคมเหล่านั้นอ่ะ มันค่อยๆ สลายตัวไปในที่สุด และมาถึงประโยชน์ข้อสุดท้ายครับ ที่สำคัญไม่แพ้ข้ออื่นเลยก็คือสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือดของเรานั่นเอง คือในมะนาวเนี่ยมันอุดมไปด้วยสารที่ชื่อฟลาโวนอยด์และก็วิตามินซีนะครับ ซึ่งสารพวกนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นเหมือนองครักษ์พิทักษ์เซลล์ที่ทรงพลังมากๆเลย มันจะคอยป้องกันไม่ให้ไขมันเลวหรือที่เราเรียกกันว่า LDL เนี่ยไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจน หรือที่ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าออกซิเดชันครับ ซึ่งไอกระบวนการนี้แหละ คือตัวการที่ทำให้ไขมันมันไปก่อเป็นตะกรันในหลอดเลือดของเรา ภาพเปรียบเทียบที่ชัดที่สุดเลยนะ ก็คือหลอดเลือดของเราเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนกับท่อน้ำดีๆนี่เองครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ มันก็อาจจะเกิดสนิม หรือก็คือการออกซิเดชันได้ถูกไหมครับ แต่น้ำมะนาวเนี่ยแหละที่ทำหน้าที่เหมือนน้ำยากันสนิม ที่จะคอยเคลือบผิวท่อด้านใน ให้มันเรียบแล้วก็ยืดหยุ่นอยู่เสมอนั่นเองครับ โอ้โห พอรู้ประโยชน์ที่มันน่าทึ่งขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราต้องดื่มยังไงล่ะ ถึงจะให้ได้ผลเต็มที่ที่สุด มา เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับง่าย ๆ กันครับ จำง่ายๆ แค่ 3 ข้อนี้พอครับ ข้อแรกเลยนะคือเรื่องของเวลาครับ ควรจะดื่มทันทีหลังตื่นนอน หรือไม่ก็ประมาณ 15-20 นาทีก่อนมื้ออาหาร เพราะว่าตอนท้องว่างเนี่ยร่างกายเราจะดูดซึมได้ดีที่สุด ต่อมาข้อ 2 คืออุณหภูมิครับ ให้ใช้น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นๆนะครับ ซึ่งมันจะดีต่อระบบย่อยอาหารมากกว่าน้ำที่ร้อนจัดหรือเย็นจัดไปเลย และสุดท้ายข้อที่ 3 คือเทคนิคการดื่มครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กรดไปทำลายสารเคลือบฟันของเรา ก็ควรจะใช้หลอดดูด แล้วก็บ้วนปากด้วยน้ำเปล่าตามทุกครั้ง ง่ายๆ แค่นี้เลย
ใช่เลยครับ การดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำเนี่ย มันก็เหมือนกับการล้างรถบ่อยๆ นั่นแหละครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คราบสกปรกเล็กๆ น้อยๆ มันกลายเป็นความเสียหายที่ฝังลึกจนแก้ไขได้ยากในอนาคตนั่นเอง
และทั้งหมดนั้นก็คือวิทยาศาสตร์อันน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่ในน้ำมะนาวครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาเหมือนกันนะว่า แล้วในครัวของเราเนี่ยมันยังมีวัตถุดิบอะไรอีกบ้าง ที่ซ่อนพลังอันน่าทึ่งแบบนี้เอาไว้อีกล่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ